สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการเปลี่ยนประเทศไทยประเทศที่หลายอย่างยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปีจะมีเด็กนักเรียนประมาณ 340,000 คนสมัครเข้าสอบมหาวิทยาลัยแต่มหาวิทยาลัยของรัฐนั้นรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อได้เพียง 40,000 คนแต่ไม่ว่าคุณจะเป็น 300,000 หรือว่าเป็น 40,000 สิ่งหนึ่งที่จะต้องพบเจอก็คือระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบหลายปีที่ผ่านมา ท่านผู้ชมครับถ้าท่านเป็นคนรุ่นเดียวกับผมหรือว่าเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีอายุมากกว่าผมท่านก็อาจจะสับสนแล้วก็มึนงงว่าระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของลูกหลานท่านทุกวันนี้เป็นอย่างไรเพื่อที่จะอธิบายระบบการสอบอย่างง่ายสั้นและกระชับเราไปชมรายงานกันสั้นๆเพื่อจะกลับมาถกกันต่อว่าระบบนี้ปัญหาอยู่ที่ไหนครับ
อยากให้ ได้รับความคิดเห็นของเด็กๆจากในกระทู้ต่างๆ ที่ว่าเด็กอยากได้แบบนี้ หรือว่าข้อสอบมันอาจจะยากไป
ต้องเปิดใจกันอะ คือ ให้ทั้งฝ่ายผู้ใหญ่แล้วเปิดใจให้รับฟังแบบเด็กนักเรียนด้วย
ให้สอบถามเด็กแบบแต่ละรุ่นนะคะว่าแบบต้องการสอบแบบไหนสอบตรงหรือ O-NET A-NET หรือว่า GAT PAT นะคะเพราะว่าเด็กแต่ละรุ่นก็แบบจะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะ
นี่คือเสียงสะท้อนจากนักเรียนที่ประสบปัญหาจากการเปลี่ยนระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยจากระบบ Entrance มาเป็นระบบ Admission ซึ่งได้เริ่มใช้ระบบนี้มาเพียง 4 ปีเท่านั้น จากที่หลายฝ่ายมองว่าระบบ Entrance เป็นการตัดสินเด็กจากการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพียงครั้งเดียว สร้างความเครียดเป็นอย่างมากให้กับเด็กๆ รวมไปถึงเด็กๆหันไปนิยมเรียนกวดวิชา จนไม่สนใจการเรียนการสอนในห้องเรียน กระทรวงศึกษาธิการจึงได้นำระบบ Admission มาใช้กับนักเรียนในปีการศึกษา 2549 เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้
เราต้องการให้เด็กอยู่ในชั้นเรียนจนจบม.6 โดยการเอา GPA มาโดยการสอบโอเน็ตเพื่อประมวลความรอบรู้เขา ความสำเร็จผลทางการเรียนรู้เขา นะครับ นั่นนะครับตัวหลักสำคัญของมันเพราะทำไมเราต้องการให้เด็กจบม.6 เด็กจะได้มีวุฒิภาวะมีการพัฒนาเชิงพฤติกรรมที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่ใช่ขึ้นม.4 ม.5 ไปแล้วไปอยู่โรงเรียนกวดวิชาโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรในเชิงพัฒนาพฤติกรรมนะครับ ไม่มี
ระบบ Admission ในปีการศึกษา 2549 ถึงปี 2552 ได้นำโครงสร้างการสอบที่เรียกว่า GPA GPAX O-NET และ ANET มาใช้ประเมินผลตามสัดส่วน ผลจากการเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้ทำให้เกิดความโกลาหลทางการศึกษาขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะสัดส่วนของโครงสร้างที่ใช้ประเมินผลมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา จนถึงปีการศึกษา 2553 โครงสร้างการสอบก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง โดยการนำ GAT PAT มาแทน GPA และ A-NET ทำให้เด็กนักเรียน ครู ผู้ปกครองเกิดความสับสน ไม่เข้าใจ ปรับตัวไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเช่นนี้
ยุ่งยากขึ้นเยอะค่ะเพราะว่าเนื้อหาที่สอบมันเริ่มสอบตอนม.5 แต่ว่าเนื้อหาในข้อสอบมันแบบมีถึงแบบตอนม.6 หรือว่า เราที่แบบเนื้อหาที่ยังไม่ได้เรียนนะเยอะเยอะเกินไปแล้วแบบค่าใช้จ่ายก็เยอะ
แต่แพนเนี่ยไม่น่าจะมีเลยเพราะว่า ทางบ้านเขาก็ย่ำแย่อยู่แล้วแล้วเจออย่างเงี้ย แพนละ200ทางบ้านเขาจะเอาเงินทางไหนมาส่งให้ลูก
ระบบแอดมิชชั่นเริ่มถูกตั้งคำถามจากสังคมดังขึ้นเรื่อยๆว่า เป็นระบบที่สามารถแก้ปัญหาการสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ถูกทางหรือไม่ เพราะระบบนี้ส่งผลกระทบไปเกือบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายในการสอบที่สูงขึ้น สร้างความเครียดให้กับเด็กมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ และที่สำคัญมีเด็กเข้าเรียนกวดวิชาเพิ่มมากขึ้นถึง 4,600,000 คน มีเงินหมุนเวียนในธุรกิจโรงเรียนกวดวิชาจาก 6,000 ล้านบาท เป็น 25,000 ล้านบาทในปี 2549
เพราะว่าตอนเรียนอยู่ที่โรงเรียนก็ข้อสอบมันไม่ทั่วถึงอะค่ะเวลาที่ต้องการจะสอบเข้ามหาลัยอะค่ะเรียนเพื่อที่แบบเวลาเราสอบมหาลัย เราจะได้แบบ ข้อสอบหลากหลายอะค่ะแล้วก็เพื่อทำเกรดในโรงเรียนด้วยเพราะว่าตอนแรกที่เน็ตไม่ได้เรียนเลย เน็ตก็ไม่ค่อยได้อะค่ะก็เลยมาลองเรียนดูปรากฏว่า จากที่แบบไม่รู้เรื่องเน็ตกลับได้ top เน็ตก็เลยมาเรียนเรื่อยๆ
ทำให้เราได้ แบบ เกรดที่โรงเรียนดีขึ้นอย่างเงี้ยครับพัฒนาตัวเราเองไปด้วยสอบเข้ามหาวิทยาลัยเราจะได้ไม่ต้องมาลำบากทีหลังว่าจะต้องมาเล่นอ่านหนังสือประมาณเนี้ย
นอกจากนี้ระบบแอดมิชชั่นยังทำให้ระบบการสอบรับตรงจากมหาวิทยาลัยของรัฐเพิ่มมากขึ้น ถึงขั้นบางมหาวิทยาลัยใช้ระบบรับตรงเกือบทั้งหมด เพราะระบบแอดมิชชั่นไม่สามารถคัดเลือกคุณสมบัติได้ตรงตามความต้องการของมหาวิทยาลัย ทำให้นักศึกษาชั้นปีที่ 1ตามมหาวิทยาลัยต่างๆสอบตกและ retire เป็นจำนวนมาก แม้ว่าเด็ก ครู ผู้ปกครองจะมองว่าระบบแอดมิชชั่นสร้างปัญหามากกว่าจะแก้ปัญหาให้กับระบบการศึกษาไทย แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งนโยบายและแนวปฏิบัติอย่างกระทรวงศึกษาธิการ และที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย กลับเห็นว่าระบบแอดมิชชั่นเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้ว
ถามว่าระบบการสอบเข้ามหาลัยในขณะนี้นั้น เป็นที่น่าพอใจไหมเนี่ยก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็ยังดีกว่าในหลายประเทศที่การสอบเข้ามหาลัยต้องใช้ระบบนักศึกษาต้องมานักเรียนต้องมาไล่สอบทีละมหาวิทยาลัยเอาเองแต่ของเราก็อย่างน้อยเนี่ย ก็ยังมีระบบกลางอยู่
ระบบตรงนี้ล้มเหลวไหมคงไม่มันค่อยๆพัฒนาไปก็ค่อยๆพัฒนาไปพอวันหน้าเนี่ยไอ้มาตรฐานปัญหาเรื่องมาตรฐานโรงเรียนปัญหาเรื่อง GPAX ก็ค่อยๆแก้ไปได้เนี่ยวันท้ายที่สุดอาจจะไม่ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลยก็ได้อาจจะเหมือนต่างประเทศที่ ดูจากผลแฟ้มผลงาน
เมื่อปัญหาของระบบแอดมิชชั่นส่งผลกระทบในภาคส่วนต่างๆของสังคม หลายฝ่ายจึงพยายามเสนอปัญหาและเรียกร้องให้ปรับปรุงระบบแอดมิชชั่นใหม่ทั้งระบบ
ทางออกของการระบบการศึกษาไทยเนี่ย มันก็พูดไปหลายทีมันก็เหนื่อยนะเพราะว่าคือ ผู้บริหารระดับประเทศเนี่ยหรือผู้บริหารระดับชาติของการศึกษาเราก็ยังมองไม่เห็นความเดือดร้อนของประชาชนนะฮะแล้วก็ยังไม่มีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาเพราะว่าเรามองว่า ระบบที่ดีคือระบบ entrance ดีที่สุด
แม้ว่าเป้าหมายที่นำระบบแอดมิชชั่นเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาระบบสอบเข้ามหาวิทยาลัยของไทยจะยังไม่ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านแต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็ไม่สามารถจะทนแบกรับผลจากระบบที่ยังไม่คงที่นี้ได้อีกต่อไป นั่นจึงเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายต้องหันมาร่วมมือหาทางออกร่วมกันเพื่อการศึกษาไทยและลูกหลานไทยในอนาคต
ท่านผู้ชมครับหลังจากตั้งคำถามและออกข้อสอบให้คนอื่นทำมามากวันนี้เราจะตั้งคำถามกลับไปที่ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยว่าระบบการสอบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั้นมีปัญหาอะไรบ้างและคนที่จะมาร่วมตั้งคำถามกับเราทั้งหมดคืนนี้มีด้วยกัน4ท่านครับท่านแรกเป็นนายกสมาคมเครือข่ายผู้ปกครองแห่งชาติพันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรี ท่านที่สองเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังอาจารย์สุวรรณคูสำราญท่านที่สามเป็นประธานเครือข่ายเยาวชนเพื่อการศึกษาไทยชื่อภาษาอังกฤษนะครับ Anti GAT PAT ชัดเจนมากนะครับคุณณัฐพงษ์ฉัตรชัยสิริหรือน้องอาร์มนะครับท่านสุดท้ายแทบไม่ต้องแนะนำรู้จักกันดีครับครูสมศรีธรรมสารโสพลสวัสดีแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านครับ
สวัสดีครับ